ออมซีนัยมากกับงานแฟนมิตทติ้งรั้งแรก่องเราวันนี้ตื่นเต้นอนะ่ะทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจทั้งตอนนี้มีความกังวลนิดนิด <c oughs> ครับมือเย็น<ๆ>มือเย็นไปหมดเลยอ่ะคือพอเราจับมือกันดูซีมือเย็นเย็นปะ่ะมือพี่หลิงเย็นกว่าออมมีกคะ่ะตอนเนี้ย <c oughs> เย็นจริงคอนเฟิร์มตื่นเต้นน่ะพอเหมือนแบบเราเราว่าเราก็ซ้อมเยอะแล้วแต่พอไปอยู่ตรงนั้นจริงๆมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีค่ะ เตรียมโชว์อะไรไว้บ้างให้กับแฟนๆเป็นกี่คนนะสปอยเหรอนิดนึงสอ,อสองพันสาม้อยคนสองเลยสองพันสามร้อคนถูกสปอยหอเหรอมีร้องเพลงมีเพลงคู่แล้วก็มีเพลงเดี่ยวด้วยถูกง้มดทั้งหมดของของเราที่ต้องร้องน่าจะมีประมาณสี่ไหมสี่เพลงค่ะแล้วก็มีเกมๆเกมๆ เกมที่ได้เล่นกับแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบส่มผู้โชคดีมาเพื่อแบบมาเล่นเกมแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยหลิงไม่รู้นะว่าหลิงต้องเล่นเกมอะไรใช่เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เล่นสดเลยกติกาก็คือรู้พร้อมคนอื่นเลยงี่เริ่มกลัวแล้วว่าตัวเองจะโดนแกล้งหรือเปล่าก็คือ s u ร s c r พร้อมกันบนเวทีพร้อมกันเลยรู้พร้อมกันบนเวทีไปเลยค่ะเพลงไหนสปอยเพลงไหนครับเพลงมันเป็นคิวประมาณไหนเพลงเดี๋ยวเพลงอ่าก็จะเพลงแรกก็จะเป็นเพลงคู่นะคะที่อารมณ์แบบน่ารักน่ารัก มันร้องติดกันบนเวทีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบซึมๆหน่อยๆบ้างตามสไตล์พี่หมอภารดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงที่สองของหลิงนะคะก็จะเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยออกไปค่ะสุดท้ายฉันก็เจ็บร้องด้วยลิงหลิงของค่ะ,ะก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบวันนี้ภารดามาร้องเพลงไม่ใช่หลิง <c oughs> เพลงคู่ที่เห็นว่า ได้ฟังครั้งแรกบนเวทีด้วยงานในงานนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะใช่ค่ะอันนี้ต้องแบบเก็บเป็นซีคร e ตก่อนใช่แต่ว่าจะได้เห็นใช่ไหมถูกต้องตั้งใจจะมอบความสุขให้กับแฟนๆขนาดไหนเพราะว่านี่เป็นแฟนมีติ้งครั้งแรกของเราแล้วก็แบบแฟนๆแบบเยอะมาเยอะมากบอกเลยว่าตั้งใจมากพวกเราซ้อมกันถึงแบบห้าทุ่มอะไรอย่างงี้บ้างเมื่อวานอะก็คือคือเหมือนมันเป็นงาน ใหญ่มากๆครั้งแรกของพวกเราด้วยค่ะเราก็เลยคิดว่าคือเราก็เลยคิดว่าจะตั้งใจกับมันมากๆก็คือเชื่อปะเมื่อกี้ร้องเพลงไม่หยุดเลยเมื่อกี้ยังกลัวว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยจะร้องเพลง ก็ได้นะได้นะได้นะอันได้นะอะไรนะตอนสัมภาษณ์จะร้องเพลงใช่หมายถึงว่าคือร้องเพลงมาตลอดตั้งแต่ตอนตอนเช้าแล้วแล้วนอนก็อยู่ก็เลยตอนตื่นก็คือฟังฟังฟังวนไปเพราะว่าแบบหงิจะสับสนเพลงนิดนึงด้วยที่ว่าความไม่แข็งแรงของิภาษาของหนิคือเขากลัวว่าเขาจะหลุดร้องเพลงตอนสัมภาษณ์แต่ร้องต้องอะไรนะคะ ไม่ได้แล้วค่ะได่คนในใจให้แกมันคุนในใจอาจจะหน่อยหน่อยไม่ใช่แต่เพลงมันจะมีเพลงนึงที่แบบซีเรตมากๆใช่ซีเรตจริงจริงพี่หลิงในความเตียวตัวนานนะคะเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของภาษาด้วยอะไรเงี้ยจริงๆก็มีซ้อมซ้อมๆกันแต่ว่าด้วยที่ว่า เอฉันเป็น i n t r o v ร์ดอะแล้ววันเนี้ยฉันต้องเจอ2 0 0พกว่าคนฉันก็ไม่รู้ว่าคือแค่เจอเก้าอี้หนูก็ตื่นเต้นแล้วอะถ้ามีคนนั่งเต็มเก้าอี้หนูจะตื่นเต้นขนาดไหนหนูก็ไม่กล้าคิดเหมือนกันแล้วพี่ดิ๋ีคิดดูพี่ดิีงเป็นขนาดออมเป็น e x t r o v e r ดอะออมเห็นเกเอาอ้าอี้ออมยังแบบ oh. มือเย็นเลยอะคือคือไม่รู้ว่ามันนะใหญ่มากจริงๆเนาะเป็นครั้งแรกเลยอะใช่ก็พยายามให้มันแบบ เข้าไปเป็นร่างกายของเราจะทําได้ือเปล่าอ่ะเออทำได้หไดแหละให้กำลังใจกันยังไงบ้างพว่ามันต้องแบบว่าไปด้วยกันเนาะใช่จริงๆก็ไม่ค่อยพูดเลยกันเท่าไหร่นะก็แค่แบบเออแบบหนาวตื่นเตน้นแล้วก็อยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหายแค่นซ้อมซ้อมเยอะๆสมมุติแบบเพลงไหนที่เพลงไหน จร,จริงๆก็ไม่ค่อยพูดเลยกันเท่าไหร่นะก็แค่แบบเออแบบหนาวตื่นเต้นแล้วก็อยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้นซ้อมซ้อมเยอะๆสมมุติแบบเพลงไหนที่เพลงไหนที่น้องรู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือว่าหนูรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็พร้อมจะไปด้วยกันซ้อมคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ energy เ,เป็นไงคะสริราเราโสดเราต้องแบบดึง energy มา,าอยู่กันเยน็นยาวเลยนะวันเนีเน้ย energy หรอหรตอนนี้ต้องปุ๊ดปู๊ดแล้ว น้องออมขอเอนเตอร์ในเอนเตอร์เตอร์น์บูนบูนได้นะคะ <_ co. S 1> เดี๋ยวไม่เป็นไรคะ่ะทุกคนไม่ต้อ,อ,อง,องเป็นห่วงเพราะเดี๋ยวก่อนขึ้นเวทีเอาแต่บูนบูนให้พี่หลิงเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง <_ S 1> จะได้มีพละังเดี๋ยวต้องขโมยพลังงานของแบบขโมยเอนเตอร์จีของเธอด้วยวันนี้อรู้สึกยังไงบ้างที่เป็นแฟนมิทติ้ครั้งแรกทั้งที่ใจซ่อนใจผลงานของเรายังไม่ออกอากาศเลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เกินค่าสำหรับทั้งหลิงทั้งออมเพราะว่า คิดว่าเราจะมีแฟนมิตรครั้งแรกตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ออนย้ว่าซีรีส์ยังไม่ออนนะคะยังไม่ออนนะคะจะออนแอร์วันจันทร์ค่ะใช่คือออนแอร์พรุ่งนี้ถูกไหมควันจันทร์ที่24สี่ทุ่มทางช่อง3กด33นะคะใช่ค่ะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง3 Plu ลแล้วก็ Ne ็ตติกด้วยค่ะ ตอนแรกมันจะยังไงบ้างคะอารมณ์มันจะเป็นประมาณไหนยังไงใจสั้นแรกอีกพีแรกมันเหมือนเป็นการปู<อ>ปูมาว่าความรักของพี่หมอกับน้องเออร์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก,แวก็แล้วก็ทําไมต้องเลิกกันอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของอีทฟิลมันจะยังไงมันจะมีหวานเลยฟิลมันจะขมเลยหรือมันจะแบบมันขมก่อนแล้วมันค่อยย้อนกลับไปหวานอ่ะดิฟิลฟิลก็จะเป็นฟิลแบบทุกครั้งที่ครั้งแรกจะอยู่ในอีทีแรกหมดเลยการเจอกันครั้งแรกขี่ม,มาแรกจูบแรกบนเตียงครั้งแรกก็จะได้เตะแล้วก็ล้ก็คือก็คือถูกโปรดอะค่ะเพราะฉะนั้นตอนแรกข้ามผ้าเลยนะคะ แต่แต่แต่ซีรนี้ยังไม่ออนจากซีนที่แบบโอ้โหคือทากันทั้งมุขทำลายอาอก็เลยอันนั้นยังเบาๆอันนั้นคืออะไรที่แบบที่แบบไซีีนที่แบบฉันไม่รู้ว่ามันมีหลายซีนมากใช่มีหลายซีนมากที่แบบแฟนคลับเอามารีรันอะไรอย่างเงี้ยของเรามีหลายเลเวลอืมค่อยๆค่อยๆดูครับ ได้ไปอ่านนแฟนบางคะอ่าพวกเราเป็นตำรวจออนไลน์ค่ะก็คือเราทัวเราคอยลงทวนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แอบอ่านอยู่ตีสามตี่อย่างเงี้ยไม่นอนกันหรอกค่ะนั่งอ่านเออดีไหมดีดีเหมือนอ่านเนาะดีฮะยังไม่เชิญยังไม่เชิ่อไม่อีกหรอ ไม่เชิร์เราก็ไม่เคยเชิร์อยู่แล้วก็วต้องขอบคุณพี่วีขับตูมสไตลิสที่แบบเลือกชุดที่เหมาะกับเราทําให้เรามั่นใจอ,อแต่คนที่เขาฟินมากเมื่อวานได้บอกกับหลังหลองไม่ไม่มีเวลานะคะช่วงนี้ <laughs> แต่ว่าเรื่องก,การฟินหุ่นก็ยังไม่เชิร์ยังไม่เชิร์กจบจบงานนี้ก็อาจจะหมูกกะทะอะไรอย่างเงี้ยแต่พาโชว์คือเชิร์แล้วพาโชว์คือเชิร์ที่สุดตื่นเต้นนิดหน่อย เพลงก็ต้องเชิญลวมั้งเพราะว่าขึ้นเพลงอันดับหนึ่งเหรอตอนนี้หรอออเพลงเพลงไหนคะเพลงหนูเหรอคะติดท็อปอะไรด้วยติดชาร์จระดับอะไรระดับโลกอะหนูร้องเพลงครั้งแรกติดไอทูนอันดับหนึ่งไทยแลนด์ภูมิใจอันดับกี่ของโลกอันดับ170ว้ายเจมดสมากค่ะคุณลิลลิทควา เาเงินไป20หละกันนะเราไม่เขามีตังค์เท่าไรห,หรอกโอเคขอบคุณครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยให้สนับสนุนครั้งแรกที่ที่หลิงออกมาร้องเพลงจริงๆหลิงไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะนะคะแต่ว่าก็ก็พยายามถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาให้ดีที่สุดค่ะหวังว่าแฟนๆจะชอบใครบอกว่าเธอร้องเพลงเธอร้องเพลงดีจะตาย ันเป็นคนที่แกฉันเป็นคนที่ไม่กล้าร้องเพลงต่อให้คนอื่นดูเยอะๆมากอะแล้ววันนี้ฉันต้องทำแล้ว<ค>ฉันต้องทําแล้วแล้วฉันตื่นเต้นพักร้องไปแล้วพัศเต้นไปเลยปะคะพัศเต้นเหรอคะอุ้ยพัศเต้นอมพอมนี่บุ <c oughs> ดบูดขลังะบอกเลยว่าเมื่อวานแค่สอบก็หอบแบบขอโทษทำไมเกิดอะไรไม่พี่เขาแบบเอ็นดูเธออ่ะฉันเห็นหน้าพี่เขาแบบเอ็นดูก็เลย เมื่อวานยังไงนะเมื่อคืนยังไงเมื่อวานนี่พี่ไม่พี่เขาแบบเอ็นดูเธออ่ะฉันเห็นหน้าพี่เขาแบบเอ็นดูก็เมื่อวานยังไงนะเมื่อคืนยังไงเมื่อวานนี่พี่หลิงหลิงเต้นแรงสุดในชีวิตบอกเลยต้องคอยดูวันนี้เราจะเซตบิวหลิงหลิงเป็นแบบเมนแดนจนบนสเตจเลยใช่คนฝึกคือออมกอนภะพัสฟูของเราเองค่ะออมก็เลยจะเต้นนำก่อน <laughs> <laughs> เอาตอนเอาตอนนี้เต้นไม่ได้เราเก็บแรงไว้เต้นบนเวทีใช่ไหมพี่หลิ่งใช่ใช่ใช่เราพี่หลิ่งเขาแบบร้องเพลงก็ดีขึ้นชัดขนาดนี้แล้วอ่ะมีควยที่เขาได้ยินบ้างไหมเอ่ยน <c oughs> ี่สิเราเจอกันตลอดอยู่แล้วเราก็แบบอุ้ยคอนเกิดอะไ่นนะคะหลิงหล,ลิ่งพอง <c oughs> ถึงมีครัวใจแร็คเพรกจุเป็น <c oughs> อย่างเงี้ยเราก็ลองท่อนเนี้ยไปทั้งวันให้มันติดหูทุกคนรอบตัวเราพี่พัออมจะมีเพลงมาก มีเพลงฮะใครของีหลิงก่อนหรแล้วเพลงอออมล่ะก็วันนี้แหละที่เราได้รู้มีพิล่าแล้วมวันนี้แหละใครที่ใครที่ดูใครที่เข้าไปดูแล้วก็ดูออนไลน์สตรีมมิ่งของหลิงเพิร์สมมดก็จะได้เห็นเพลงแรกของน้องออมค่ะแต่สิ่งที่นแฟนตอนนี้ถ้าเกิดว่าแฟนดูอาจจะไม่เห็นว่าคือตอนนี้พี่กำลังอะไกันด้วยกันแบบจับมือกัน ตลอดเลยโอ๊ยเปล่าเปล่านี่มีคนบอกว่าแบบทําไมเราต้องจับมือพี่หลิงตลอดอ่ะมีคนเคยเขียนไว้ว่าแบบเออเหมือนอองเคยคือจริงอองก็เคยพูดไว้แหละว่าแบบเหมือนจะชอบประมาชอบอะไรนะประมาประมาหรอประมาเหมือนแบบกลัวหรอกลัวเออไม่มั่นใจไม่มั่นใจแล้วแบบสมมุติเวลาออกงานอะเธอก็จะเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ข้างๆเราไงนึกออกไหมเพราะแบบแม่เราก็ไม่ได้เข้าเต็มมากับเราอะไรย่างเงี้ยเราก็เลยจับมือพี่หลิงแทนแม่ ใช่ทำทุ่งใหญ่ก็คือดิฟฟก็คือหม่มหมีแล้วอ็ก็คือคนนี้เลยใช่มีหลิงฟองเจ้าตัวรู้ตัวหรือยังก่อนมีลูกแล้วนะฮะอะไรนะมีลูกมีลูกเหรอลูกอะไม่มีอะไรเลยว้าเลยงงเลยอะไรก็เขาให้เขาให้ถือเป็นต้องหมีใหญ่ถ้าไม่มามีเรา จะได้ไหมเราก็ยังจะรู้แค่นั้นใครเป็นบาร์มีใครเขาไม่บามีเขาไมมีเขาไมามีเธอเหรอไม่ใช่เราบอกว่าเราจับมือเธอแทนแม่แล้วพี่นักข่าวบอกว่าตอนนี้เธอกลายเป็นบาร์มีเราได้ได้ครับลูกโคใหม่โคใหม่โคใหม่ครับแ่หลายคนบอกว่าตอนนี้ทั้คู่คือฮอตมาก อย่างพี่ลิ้งเนี่ยค่ะมนละครมาหลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ยล่าสุดคือเห็นเล่นในหนัง่ิฆาตพลายเนี่นเนนยเจอก,กับแฟนโอ๊ตัวมมาโธพ่อ,ออะไรเงี้ยของช่องอะไรเงี้ยเราเองคือไงบ้าง,ง,งาคะทีเก่งหรือว่าเพลงอะไรอย่ค่ะก็อุ๊ยไม่กล้าบอกว่าเพลงเขาแหละแต่ก็ขอบคุณขอบคุณไว้ก่อนค่ะก็จะมีในวันที่ฝนพังทา,งายที่ออนแอร์ก่อนใจซ่อนร้ายอะไรเงี้ยค่ะก็หวังว่าแฟนๆจะไม่เบื่อกันหลังจากที่สองทุ่มครึ่ง เจอในวันที่ผมตั้งทายนิชานะคะแล้วพอละครจบสี่ทุ่มก็เจอใจซ่อนรักพลัดดาต่อค่ะหน้าเดิมแต่ไม่ใช่คนเดียวกันนะใจพิสูจน์ปะอ๋อใจพิสูจน์เพิ่งจบไปแล้ว<ช>เป็นแอนนี่เจอพี่หลิงเจ็ดวันไปเลยแล้ว <c oughs> ระดับได้ชมได้ชิคมาจากพี่โอ๊กับพี่แต้วบ้างไหมคะพี่าการแสดงโอ้พี่โอ๊พี่แต้วเรียกว่าแบบสองคนนั้นเป็นเทพ การแสดงเขาเก่งมากอะแล้วแล้วเขาก็คอยให้คำ,คำแนะนำหลิงใช่ค่ะเรื่รองการแสดงค่ะ <S <S ใช่ค่ะในในเรื่องของการแสดงเพราะว่าหลิงก็ยังใหม่อยู่เวลามีอะไรไม่เข้าใจก็ <S <S 2> <S 2> ถามพี่เต้ยกับพี่โอค่คะแล้วก็พี่ชูด้วยค่ะแล้วพอแบบเล่นหลายหลายร้บทนี้ดูมีบทไหนทีเ่เราคิดว่เาเอ้ยเลยอยากลองทำอะไรอยากลองท้าทายบ้าง, <S <S างไหมคะหมายถึงอนาคตเหรอคะใช่หมอก็ทำมาแล้ว หนูอยากเล่นคอมเมดี้เพราะว่าหนูมี potential เอออยากลองเล่นอยากลองเล่นเล่นคู่อีฝั่งเป็นคน่องคนอยเงนี้อ่ะเฮ้ยแต่ว่าคอมเมดี้ต้องใช้พลังเยอะเนาะเออก็คือว่าเป็นความท้าทายคอมเมดี้เหรอเธอเธอเล่นเป็นเอ็กซ์อินโร์ตได้ไหมง่ายสิเราเล่นเป็นเอ็กซ์อินโร์จริงๆเราเป็นคนอินโวร์ค่ะไม่อินโวร์เท่าไหร่หลิงเคยพูดว่าอินโวร์กี่โมงกี่โมงกี่โมง อมอมบอกคนในกองบอกว่าอ้อไม่อินทวดนะคะไม่สุดมีเสียงตะโกนไม่เคยมีว่าอินทวดกี่โมงอินโทรดกี่โมอง <laughs> มอง๋ <laughs> อมอมบอกคนในกองบอกว่าอ้อไม่อินทวดนะคะไม่สุดมีเสียงตะโกนไม่เคยมีปากมีเสียงเลยคนนี้อยู่ดีๆพูดขึ้นมาอินทวดกี่โมงคขาสุดถ้าจะให้ หน้าจดจำเขาวางมาตรฐานไว้สูงด้วยหน้าจดจํำจบแล้วเหมือนกันอะไรนะได้สิประทับใจเข้าไหมคะให้ทั้งคู่ขอบคุณแฟนคลับที่คอยสพอร์ตแล้วก็ให้กำลังใจก็ ขอบคุณแฟนๆน,นะคะ,คะ,คะที่คอยพพอร์ตถ้าไม่มีพวกคุณก็จะไม่มีวันนี้ที่มีแฟนมีครั้งแรกแตั้งแต่ละครยังไม่อ่อนแล้วขอบคุณที่ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขสำหรับหลิงและออมแล้วก็ขอให้แฟนๆพพอร์ตหลิงและอมลอมต,ตลอดไปนะคะไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตามขอให้หลักเรา เพราะเราเป็นตัวของตัวเราค่ะก็ขอบคุณแฟนคลับค่ะที่เราถึงทีมงานผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ทุกคนที่คอยซัพพอร์ตพวกเราคือรู้สึกว่าพวกคุณแบบว่าซัพพอร์ตเราไม่ว่าเราจะทาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าจะอยู่กันไปแบบนี้นานๆไม่ว่าเราจะทาอะไรก็อยู่ซัพพอร์ตเราแบบนี้เสมอค่ะขอบคุณมากนะฝากใส่้งรักด้วยเลยค่ะวันจันทร์แล้วตอนแรก ค่ะฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะใจท่อนรักค่ะออนแอร์วันแรกนะคะวันจันทร์ที่24่สี่นะเวลาสี่ทุ่มสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะทาง Netflix ค่ะแล้วก็แอปช่องสามค่ะเหลือสิบนาทีเดี๋ยวพี่แอ๋ถ่ายรูปเก็บพี่ไว้จะได้ถ่ายรูปสวยๆพี่เป็ดครับ ฝากพี่แหม่มน้องแอบมุมไว้ก่อนอย่าให้ถ่ายแค่เก็บเก็บนี้ก่อนก้างหลัง